อย่างดีครับดูเนื้อตัวนะครับ ทั้งสองคนโอ้โห
แม่งแม่งแม่งมั่นใจแล้วออกเป็นชุดเลย
นะครับ บ่งบอกถึงการฟิตซ้อมเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับ เสร็จจากงานวันนี้นะครับเรามีรายการใหญ่รอที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่สี่ตุลานะครับเดือนหน้านี้ครับเป็นรายการของช่างนุ่นนะครับ เพื่อนของผมเองนะครับประสานคู่มวยนะครับเป็นรายการใหญ่นะครับ
ไป ไปซื้อน้ำไม่มันอีกจักสี่ขวด
ส่วนคู่มวยเดี๋ยว
ซื้อน้ำไม่จักสี่ขวด
จะค่อยทยอยทยอยประชาสัมพันธ์นะครับ วันที่สี่เรามาเจอกันตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับรายการใหญ่นะครับ ตรงนี้ต่อไปก็น่าจะมีอย่างน้อยเดือนละนัดนะครับเดือนละนัดนะครับ ก็อะไรที่ผิดพลาดไปก็ บกพร่องตรงไหนก็ ขอไปนะครับขอไปนะครับ
แม่งแม่งออกเน้นๆเลยแต่ยงไปเลยมันทินเขาเลย บ้านเขาเลยเด้นี่ ตั้งใจเอา ราคาตอนนี้ก็อยู่
ยกที่สองครับยกที่สอง
สิบสิบเก้านะครับแดงต่อสิบเก้าหาสี่ร่องนะครับ ผม ผมเบิ้งกับลูกน้องก็ถือว่าตั้งใจซ้อมดีนะครับเบิ้งกันไปครับ มวยมันเคยสกกันมาแล้วมันสูสีครับ อ่าอ่าได้ได้กดแขนได้แล้วละ เออ เอ้ย ราคา ราคาเขากลับมาต่อหาซีแล้วนะครับเบิ้งกันไปพี่น้อง เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาทีแล้วเอ้ย เอ้ย ราคาเอาต่อ เอาต่อสามสอง เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยถึงกับสุดเฮ้ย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 ลุกยากแล้ว
โอ้โห นี่แหละครับชกอันสองครับแฟนๆครับ สมกับที่เป็นคู่เอกคู่ไฮไลท์คู่นำรายการของค่ำคืนนี้นะครับ นะ ยกที่สามครับแฟนๆครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เอ้ยเอ้ยไม่ดิ้นแล้วไม่ดิ้นแล้วมางั้นมางั้นมางั้น มางั้นมางั้นเฮ้ย มางั้นมางั้น เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ย เดินอะไรเดินอะไรเดินอะไร อะไรอะไร เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ขอเสียงปรบมือให้นักมวยทั้งคู่เลยครับ
โอ้ นี่คือครับทีมงานประสาทคู่มวยครับสันติสุรินทร์ครับทางประสาท
แบ่งแบ่ง
หกสี่ครับ
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเชือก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 โอ้ย เชือกเชือกกรรมการเฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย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  ปานเนี่ยมสนากันสิวางเลยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอพอได้เยอะได้เยอะพอแล้ว พอแล้วได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว
สุดๆครับสุดๆนี่ครับสุดๆ นี่ครับทำไมถึงมีภาคหนึ่งภาคสองภาคสามและยังจะมีภาคสี่ครับ
ตอนนี้ราคา
โอ้สามครั้งนี่ยังไม่พอ
ยังครับยังยังครับ
สามต่อนะครับเขาสามต่อ
ถ้าเป็นรอบนี้ครับ
แต่ธรรมดามันขาดสี่หกต่อแล้วนะครับ
แม่หน้าตาเริ่มเครียดครับ
นี่ครับทำไม
ปวดหมองครับเนี่ยดูทำหน้าตาสิครับ
ทำไมพี่น้องแฟนมวยถึงยังอยู่แน่นกันเต็มเวทีนะครับเพราะคู่นี้ครับ
หกต่อ หกหก หกร่องห้าร้อย
ทำหน้าที่ตัวเองได้อย่างสุดความสามารถนะครับเต็มที่กันแล้วครับน้องๆทั้งสองคนนะครับ
ห้าร้อย พ่อเหรอครับพ่อ แบ่งแบ่งมั่นใจนะยืนอัดแน่นๆเลยราคาหาหนึ่ง
ต้องยอมรับ ขอบคุณครับสำหรับทีมงานทั้งสองทีมงานครับ
มวยชกสนุกแบบนี้จะแพ้จะชนะโปรโมเตอร์ก็จัดนะครับโปรโมเตอร์ชอบมวยแบบนี้นะครับ ไม่ประหยัดอาวุธนะครับใส่กันเต็มที่นะครับ
แบ่งแบ่ง
บอกว่าสุดๆพี่เลี้ยงลงครับ
ยกเดียวยกเดียวมั่นใจ
ยกสุดท้ายครับยกสุดท้าย
มาครับมาครับบอกอันสุดท้ายครับ
อาวุธเขาก็เป็นน้ำ เขาก็ได้เขาเตือนเขาน้ำนะครับมันก็ จักสิวางได้แล้วครับถ้า ผมคิดว่ากรรมการชุดนี้เชื่อถือได้นะครับ กล้าเอามาตีเดิมสามสี่แสนกับเดิมนะครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยพอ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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วแบงพอพอ เยอะเยอะเยอะ พอแล้ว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 
พี่เลี้ยงลงไปขึ้นเวทีขึ้นเวที รักษา
ราคาราคาสิบสิบห้าราคายี่สิบแล้วนะครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คำตัดสินของกรรมการคือที่สิ้นสุดนะครับ ใจนักกีฬา สิ่งสำคัญที่สุด
พอแล้วพอแล้ว เบื้องตอนชูมือนะครับ ก็ว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย บ่มีเสียเปรียบแต่ยกหนึ่งจนว่าฮอด ยกห้านะครับ เอ
ที่ห้ายกสุดท้าย
อ ถ้าบ่ชนะจังซี่จังสิชนะจังไดนะครับพี่น้อง
อ๋อ
เฮาบ่ได้เสียเปรียบยกหนึ่งฮอดยกขึ้นนั่ง
รับที่ชัยวันสมศรีครับ รับที่กิติศักดิ์ศรีแก้ว จ่าสิบเอกกู้ภัยสมศรีครับภาคสาม ไปทางไหนครับ
เฮ้ น้ำเงินชนะครับ ชูมือชูมือ
ศิษย์กำนันนิรันดร์ครับแฟนๆครับ
สุดยอดนะครับชนะแล้วนะครับ
ขอพี่น้องเดินทาง